และคลิปนี้ผมจะมาแนะนำการเล่นคุซันแบบง่ายๆ และมีประสิทธิภาพกับทีมมากที่สุดกันนะครับ และแนะนำวิธีรับมือกับ meta ที่อาคาอินุค่อนข้างที่จะ โอ พี มากในตอนนี้ด้วย ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันได้เลยหัวเราเราว้าไปเลยแล้วได้แข่งแล้วเราไอเอต่อแล้วก็ตีไปตีไปเรียบร้อยนะ แล้วเหลืออะไรเนี่ย ไอบอลไปเรียบร้อยเขาจะมาทางนี้เราไอบอลไปอุ้ยอุ้ยเรียบร้อยโดนด้วยว่ะโดนด้วยว่ะ <laughs> ได้ยินเสียงเขาร้องนะเราก็ต่อยเตะต่อยเตะไปต่อยเตะไปเรียบร้อยไอเอไปเรียบร้อยอุ้ย ล็อกเป้าแล้วเราไอบอลไปเรียบร้อยเขาติดแข่งแล้วเราไอเอทับต่อเรียบร้อยตาย <laughs> อะไรเนี่ยก้าวอ่ะเราต่อยไป เราก็ไอเอไปเรียบร้อยต่อยไป ไอเอไปเรียบร้อยแข่งไหม โอ้บังบังหัวเราต่อยไปเรียบร้อยเราไอบอลไปช่วยเพื่อนก่อนแล้วกันนะแล้วต่อยต่อยไปต่อยไปเฮ้ยเฮ้ยต่อยต่อยเตะเรียบร้อยเออเอ้ยทุกสนามเราต่อยไปเรียบร้อยล็อกเป้าแล้วเรา ไอบอลไปแล้วก็ไอเอต่อตื้อเรียบร้อยเฮ้ยรอดมาเราไอบอลสวนไปเลยเรียบ จังหวะนี้เราไอบอลไปเนี่ยโดนจับแล้วเราไอเอต่อไม่โดนจับอ่ะเออเราต่อยเตะ ต่อยน้ำแข็งไปเรียบเราวิ่งมันติดแข็งแบบนี้แล้วเป็นสายวิ่งด้วยเราไอบอลไปเรียบร้อยเราแรงอยู่นะ skill เราแรงสำหรับสายวิ่งแล้วอุ้ยโรเจอร์คอดอสเอาดอสมาเราต่อยไปต่อยไป ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับและวันนี้เราก็อยู่ช่อง FreeZing Channel และคลิปในวันนี้ผมจะมาทำการแนะนำวิธีการเล่นคุซันแบบง่ายๆและค่อนข้างที่จะเก่งเลยนะสำหรับใน meta นี้แล้วก็ meta ที่มีอาคายนูด้วยนั่นเองนะแล้วว่าเป็นคุซันแบบในสไตล์ผมแล้วกันนะขั้นแรกคือผมจะเรียกว่าไม่ค่อยที่จะเติมเกตธงแรกนะคือผมเนี่ยจะไปธงกลางเลยถ้าคิดว่าในทีมเรามีสายวิ่งที่ไปถึงธงกลางได้เร็วกว่าอีกฝั่งนะเราก็จะทำการไปธงกลางพร้อมกับเพื่อนเลยแล้วแล้วเราก็จะอยู่ธงกลางแล้วก็กด skill สองกันธงกลางไปเลยแล้วก็ให้พวกไอเขตแดนน้ำแข็งของเราเนี่ยให้มันเติมเกตธงหนึ่งกับเกตธงสองไปนั่นเองนะเพราะว่าเกตธงหนึ่งกับกับเกตธงสองเนี่ยจะเป็นเกตธงที่ เรียกว่าจะเป็นธงที่อีกฝั่งจะมาได้ยากนะแล้วเออเราเลยจะทำการแบบกด skill สองตอนอยู่ธงกลางนั่นเองแล้วว่าไอ้คุซันที่ผมไปเห็นหลายๆคนมาเล่นมาเนี่ยใน rank เนี่ยคือจะดึงธงแรกใช่ไหมแล้วก็ปล่อย skill สองแบบธงแรกเลยให้มันเติมเกตธง อารมณ์แบบเพื่อนได้ธงกลางแล้วเราเติมเกตธงแรกเรากด skill สองมาเลยพอธงกลางมีน้ำแข็งขึ้นมาเออเกตธงมันก็เติมใช่ไหมล่ะแต่ว่าถ้าอีกฝั่งมันมาดึงธงอ่ะเกตธงมันก็หยุดแล้วนะเกตธงที่มันเพิ่มขึ้นมานิดๆหน่อยๆเนี่ยคือมันก็จะหายไปในทันทีเลยสมมุตินะถ้าเพื่อนเราได้ธงกลางแล้วแล้วเราไปธงกลางกับเพื่อนเลยเราจะมีเทรดที่เติมเกตธงไม่สนศัตรูอยู่แล้วนะเราก็เติมเกตธงได้แบบสบายๆนะสำหรับธงกลางแล้วเราก็ปล่อยน้ำแข็งเพื่อเติมเกตธงหนึ่งเกตธงสองนั่นเองนะส่วนไอ้วิธีการรับมืออาคา ก็วิธีง่ายๆเลยนะ ก็คือเปิดก่อน เปิดก่อนได้เปรียบเลยนะสำหรับคติคติผมในการเล่นคุซันเอง คือเปิดก่อนได้เปรียบนั่นเองนะสมมุติถ้าอาคามันมันรู้ดีมันกด skill สองมาเราก็พยายามอย่าไปเล่นมันนอกธงนะ พยายามเล่นให้อยู่ในธงไว้ แล้วถ้าแล้วถ้าอาคามันกด skill สองมาแล้วใช่ไหมเราพยายามอย่าที่จะเป็นสายโล่นะ คือถ้า อาคาเขาไม่มาบุกเราเราก็ไปบุกเขาเลยนะทำตัวเป็นสายหมัดเลยคือ คือถ้าเราเป็นสายโล่เราก็โดนอาคาต่อยตายยังไงอยู่ดีนะ แต่ถ้าเราเป็นสายหมัดเนี่ย เราก็จะสามารถตอบโต้กับอาคาได้ด้วย damage ของเรานั่นเองนะ เพราะว่า damage เราค่อนข้างเยอะเลยนะสำหรับคุซันเนี่ย อาคามันมี buff เกราะใช่ไหมแต่ว่าคุซันเนี่ยเวลามันเป็นสายหมัดแล้วถ้าเลือดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะตีไม่สนเกราะนั่นเองนะทำให้เราสามารถที่จะ skill หรือตีกับอาคาได้แรงขึ้นนั่นเอง แต่ถ้าเรายังขืนเป็นสายโล่อยู่แล้วพยายามจะกันธงจากอาคาได้เนี่ยยังไงเราก็แทบจะตัวไม่รอดนะแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยที่จะโดนอาคาต่อยตายนั่นเองนะเออก็ง่ายๆเลย แต่ถ้าอาคามันแบบเราเป็นอาคาทั่วไปแล้วกันนะที่ไม่ได้รู้วิธีรับมือกับคุซันนะก็คือจะชอบกด skill หนึ่งก่อนใช่ไหมล่ะสำหรับอาคาเนี่ยพอเวลาอาคากด skill หนึ่งแล้วใช่ไหมเราก็พยายามเล็งๆไว้เราก็กด skill หนึ่งเราอะ warp ไปเลยพอเสร็จปุ๊บเขาแข่งปุ๊บเรากด skill สองต่อ ถ้าเราเป็นสายหมัดนะแล้วเราใส่ เอ ที เค มาด้วยเนี่ยเขาแทบจะการันตีตายได้ทันทีเลยนะเพราะว่าสายหมัดไงแล้วเราตีมาส่วนเกาะเราเลยมี damage ที่แรงจัดเลยนะแล้วก็บวกกับแล้วว่าไอสถานะน้ำแข็งกัดเนี่ยก็โดนกัดทีก็เป็นพันเลยนะเออ ก็มีประมาณนี้นะสำหรับวิธีการเล่นในแบบสไตล์ของผมนั่นเองนะส่วนเหรียญก็เหรียญเซตเดิมๆที่ใส่ให้กับเบอร์เจสกับอิจิจิเซตเดิมแบบ นี่เลยนะ เลือดห้าสิบแปดโจมตีหกสิบแปดแล้วก็พลังป้องกันอีกสิบแปดส่วนออฟคุซันควรที่จะใส่เป็นเลือดกับโจมตีนะโดยเฉพาะโจมตีเนี่ยถ้าทำได้ก็อยากให้ทำให้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะส่วนผมนี่ได้แค่ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะอีก สองเปอร์เซ็นต์ ก็ เออให้หน่อยเหอะ สองเปอร์เซ็นต์ เองนะและ sup ที่ผมจะมาเล่นไม่เป็น sup sup เขียว เอ่อ หนึ่งร้อยหกสิบสามจุดเก้า นะทั้งหมดหก tag นั่นเอง ถ้า tag ที่ดีสุดก็ก็ควรเป็น tag โซออน โซออนกับเอ่อร้อยอสูรนะเพราะว่าโซออนที่จะ โซออนจะโดน damage จากพวกสีขาวกับสีแดงลดลงนะ แล้วก็ tag ร้อยอสูรจะทำให้ตีปกติเราแรงขึ้นด้วยนะไหนอยู่ไหนว่า อันนี้นะ อันนี้รับความเสียหายจากสูตรถ้าเสียเปรียบลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ tag ร้อยอสูร นี่ เมื่อเลือดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะตีปกติแรงขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะแล้วบวกกับ trait ของเอ่อคู่ซันเนี่ยที่แบบถ้าเลือดมากกว่า เจ็ดสิบ จะตีไม่สนก่อนนะก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีสุดๆเลยนะแต่นี่เป็นเพิ่มแค่การตีปกติไงแต่ก็ไม่เป็นไรนะคู่ซันเราก็ตีปกติก็แรงอยู่แล้วเออก็มีประมาณนี้นะแรงที่ผมจะมาเล่นก็ แรงก็อาจจะไม่ได้สูงมากนะ เพราะว่าอยู่แค่แรง เอส เอส ต้นๆเลย เออ เนี่ยก็แต้ม สองพัน เนี่ย แล้วเราก็อยู่เกมที่หนึ่งนะครับพลาหนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพันนะสำหรับทีมเรานี่ทีมเรามีสายวิ่งเป็นซาโบนะที่ไปถึงธงกลางค่อนข้างที่จะเร็วมากเลยนะเลยฝั่งเขาเป็นเป็นรุจินะก็ไปถึงธงกลางได้เร็วเหมือนกันนะ เออเราก็ ไป เราจะไม่เติมเกียรติธงแรกนะเราก็ไม่เติมเกียรติธงสองด้วย เราจะไปธงกลางกับเพื่อนเลยนะ เออ เนี่ยเราก็ ไปธงกลางเลยเหมือนเขาจะมีรุจิรุจินี่ถ้าเขาเป็นสายวิ่งเราก็พยายามเล่นกับเขาร่างสายวิ่งนะเขามีหัวเราเราว้าไปเลยแล้วได้แข่งแล้วเราไอเอต่อแล้วก็ตีไปตีไปเรียบร้อยนะเวลาเขาเป็นรุจิสายวิ่งเนี่ยมันจะรับ damage มันจะไม่มีลด damage ที่ค่อนข้างเยอะนะแล้วทำให้เราเราตีเขาแรงขึ้นเราก็ตีไปตีไป ตีไปนี่เราได้ธงกลางมาแล้ว <laughs> แล้วตีไปตีตีไปเรียบร้อยโอเคกราฟเราเก็บไปได้นะแล้วเหลืออะไรเนี่ย ไอบอลไปเรียบร้อยมันชื่ออะไรนะแคคเกอร์แคคเกอร์จะเรียกผิดเป็นคาตาคุริเฉยเลยนะ <laughs> คราวนี้เราก็ได้ธงกลางแล้วนะแบบชิวๆเลย นะแล้ว ดูสายวิ่งนะสายวิ่งทีมเขามีโซโซบะมาร์กนะแล้วก็สายโล่เป็นคาคุกับ เอ่ออะไรนะ คุซัน
หายตัว
เดี๋ยวรอดูโซบะมาร์กก่อนนะตอนนี้ใน map เขาเหลือสามแล้วเราไอเอ็ดไปก่อน อืมมันจะไม่โดนนะ อืม เขาจะมาทางนี้เราไอบอลไปเอ้ยเอ้ยเรียบร้อยโดนด้วยว่ะโดนด้วยว่ะ <laughs> ได้ยินเสียงเขาร้องนะเราก็ต่อยเตะต่อยเตะไปต่อยเตะไปเรียบร้อย ได้โซบะมาร์กมานะเพราะว่าถ้าอีกฝั่งเป็นโซบะมาร์กเราต้องพยายามดู mini minimap ดีๆนะถ้าจากสี่เหลือสามเนี่ยก็คือเขากดหายตัวแล้วเราก็พยายามดักทางไว้นะ แบบนี้ก็ดีหน่อยเพราะว่าทางมันมีทางเดียวแล้วเราไอซ์บอลสวนไปเลยก้าวเข้ามาเหรอเราดอนมาก่อนเอ้ยเขาทอดได้ว่ะเราไอเอไปเรียบร้อยโอ้แรงจัดเลยนะเออกราฟไม่ได้กาแล็กซี่เลยก็นี่แหละเราก็ ยืนตรงกลางกับผู้ซันสองตัว อะไรเนี่ย แคคเกอร์เหรอแคคเกอร์ก็ไม่กล้าเข้านะอีกฝั่งเขาไม่รู้จีนะเราดูที่ใน minimap นี่ก็เป็นสายวิ่งนะเขามาตรงนี้ละ เราก็ไปกันนะแค่นี้เลยเก็บเลยนิดนึง เพื่อนเราไม่มาเก็บเราเก็บเองเลยนะ เออเอ้ยอืมเรารอก่อน เขาหลังเคสมาไหมเฮ้ยดอนมา เอาไปไหนแล้วอ๋อเรานึกว่าไปตรงแรกเรียบร้อยเลย เราไอซ์บอลไปอุ้ยขอโทษว่ะแย่แล้วเราดอนมาเราไอเอ็ดไปไม่เข้าไม่เข้าเลยเราตีไปตีไป เราเป็นสายรถเราตีเขาไม่เข้าเลยนะโอ้แล้วเขาติดบูด้วยเราอยู่น้ำแข็งก่อน อืม เพื่อนเรามาไหมไม่มีใครมาเลยเฮ้ยแย่แล้วน้ำแข็งน้ำแข็งเราละลายแล้ว เออแย่แล้วเออโอ้โอ้โอ้คือหลอดแล้วเหรอ <laughs> เออยังไงดียังไงดีดอนมาเออเรียบร้อย โอเค ต้องเอาจาบามาเลยนะไม่งั้นเดี๋ยวแพ้นะเออเมื่อกี้ติดเล่นไปหน่อยโอ้พลาดเลยนะ อืมยังไง หลังเคสมาโอเครุนคุซันเราเก็บไปนะสำหรับ รุจิราคาคู่เหรอเรากระโดดกัดคอเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเฮ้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 ยเด้งไม่อยู่เลยเด้งไม่อยู่เลยเฮ้ยโอ้เรียบร้อย <laughs> อะไรเนี่ย โอ้ โดนคาคู่ปั่นจนตายนะจาบาเราโอเคแต่ก็เกมนี้ก็ชนะไปนะ เรียบร้อยก็จะไปที่สกอร์สี่ต่อหนึ่งนะ เอ็ม วี พี เป็นของคุซันทีมเรานะเบอร์หนึ่งนั่นเอง และเราก็อยู่เกมที่สองแล้วครับพลัง หนึ่งแสนเก้าหมื่นสับพันนะสำหรับทีมเราทีมเรามี ซันจีเป็นสายโล่แล้วก็ เรียกว่าเอ่ออะไรนะ เอ่อเออซาโบซาโบซาโบสี่ดาวโอ้ลืมลืมชื่อง่ายจัดเลยเหรอ เราก็ให้ซันจิเราเติมเก็บธงแรกไปนะเพราะว่าเขาก็อยากเติมเก็บธงแรกอยู่แล้วแต่ดูเหมือนซาโบเราจะ นั่งเรือไปแล้ว <laughs> เออเราก็มาธงสองเลยแล้วกันนะอย่าไปคาดหวังนะสำหรับซาโบแล้วตอนเนี้ยเขานั่งเรือไปก็ไปถึงพร้อมกับอีกฝั่งเลยนะ เราเราเล็งอาคาล็อกเป้าแล้วเราไอซ์บอลไปเรียบร้อยเขาติดแข็งแล้วเราไอเอทับต่อเรียบร้อยตายเลย <laughs> แล้วต่อไปต่อไปต่อไปเอ้ย อะไรล่ะก้าวอ่ะเราต่อยไปนี่แหละ เหตุผลที่คุซันควรใส่ เอ ที เค มานะเพราะว่าถ้าฝั่งเป็นอาคาเนี่ยถ้าเรา skill แบบ combo แล้วเขาไม่ตายเนี่ยเราจะตายเองนะ <laughs> เออเราเลยแบบถ้าใส่ เอ ที เค ได้ก็ควรจะใส่มานะเราก็ควรจะใส่ให้แบบให้เยอะเลยแบบสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ยังต่ำแต่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือสูงสุดแล้ว <laughs> เราก็มาตรงนี้อืมเราดึงธงได้ว่ะแต่คุซันเขาดึงธงไปแล้วอ่ะเราไงดิไอซ์บอลปาเนี่ยว่าอันนี้เราเปลี่ยนเป็นสายหมัดแล้วนะเราจะตีแรงขึ้นได้เอง เรารอ skill สองแล้วก็ไอเอ็ดไปเรียบร้อยจากจังหวะดีๆนะ เออเออเฮ้ยแชงแชงเขาจะคามุซาริหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้ดิ เราก็ดึงธงก่อนแล้วกันนะดึงธงใน กำแพงน้ำแข็งโอเคโซโลเรามาช่วยเราอยู่นะ โอเคต่อไปเตะไปอืม ต่อยไปเรียบร้อยเพื่อนเราได้ธงกลางว่ะเอ้ยได้ธงแรกได้ธงบ้าน โอเค ก็ เกมที่สองก็จบกันไป ห้าศูนย์ เลย <laughs> จบแบบรวดเร็วนะ เอ็ม วี พี เป็นของซาโบสี่ดาวด้วยว่ะเอาเรื่องนะแล้วเราก็อยู่เกมที่สามนะครับพลังสองแสนหกพันนะสำหรับทีมเรามูเหมือนจะมี เอ่อชิริวนะน่าจะชิริวร่างใหม่นะไอ้ฝั่งเขา เป็นในนี้ว่ะเป็นซาโบแต่ทีมเราเป็นรุจิ เราต้องอืมรุจิเราไปธงกลางไหมเนี่ยถ้าไม่ไปเราก็อยู่เติมเก็บธงแรกก่อนแล้วกันนะ เอ่อเราดึงธงแรกก่อนแล้วกัน อ่ารุจิเราไม่ไปธงกลางด้วยโอ้ <laughs> เราก็ถ้ารุจิเราสายวิ่งเราไม่ไปธงกลางเราเอ้ยรอรอลิงโซโลล็อกเป้าเราไอซ์บอลอุ้ย เข้ามาตาทันพอดีโอ้โห skill ว่าวเลยเรานะเออเราไอเอ็ดไปเหมือนซาโบเขาไม่มีฮาคิแต่ทำไมเขามีฮาคิล่ะนะ สงสัยเราน่าจะดูผิดเอ๊ะดอนมาโอ้โหไม่ทันว่ะ เขาเคาน์เตอร์ตีว่ะเราไอซ์บอลไปโอ้ไม่โดนซาโบเออเอออืมโดน โดนชิโร่เก็บไป เดี๋ยวซาโบเราปล่อยนกปล่อยปลาไม่ทันว่ะเราไอเอ็ดไปเรียบร้อยแข่งไหมโอ้บังบังหัวเราต่อยไปเรียบร้อย <laughs> มองไม่ออกทั้งน้ำแข็งทั้งไคโดใหญ่ไปหมดเลยนะ เออ จะไปบุกธงดีไหมเนี่ย เอาแต่ทีมเขากราฟเขาได้ไอ้น้ำอาหารวะเราไอซ์บอลไปช่วยเพื่อนก่อนแล้วกันนะแล้วต่อยต่อยไปต่อยไปอุ้ยเฮ้ยต่อยต่อยเตะเรียบร้อยเรายังเป็นสายหมัดอยู่นะก็คือเรายังมีความแรงอยู่นั่นเองเออรุจิเนี่ยรุจิ รุจิเขาเป็นอะไรเนี่ย <laughs> เราไอเอ็ดไปก่อนแล้วก็ดึงธงไปเลย ไม่ทันไม่ไม่ทับธงว่ะ เออแย่นะ <laughs> แต่เออโซโลเข้ามารุจิเขาไม่ทำอะไรเลยว่ะโซโลมาเหรอเราดอนมาก่อนเรา เฮ้ย ไอซ์บอลโอเคใส่รุจิไปแล้วก็เฮ้ยเหมือนเขาจะดอนว่ะเฮ้ยแย่แล้วเราโดนใบเราโดนใบเราโดนใบเฮ้ยดอนมาก่อน เฮ้ยตรงนี้เราโดนอีกแล้วเออโดนอะไรเนี่ย น่าจะโดนรุจิมั้ง เออเราไอเอไปเลยนี่เราเป็นสายมันเรา damage แรงอยู่แล้ว แต่เขาเอามาตาสวนป่ะเวลาเรามีชิริวเอ้ยดึงธงดิดึงธงดึงธงไม่ได้หรอเราไอซ์บอลไปเลยโอ้ยรุจิเขาล้มอยู่อ่ะ เออเอ้ยเขาสั่นเราต่อยไปเรียบร้อย <laughs> โอเคเราได้ธงสองมาแล้ว ซาโบเข้ามาอีกแล้วอ่ะ เอออุ้ยดอนมาก่อนแล้วต่อยไปแต่ไปนิดนึงเขาดอทเรียบร้อยโดนลูกไฟไคโดเรา เรียกว่าเป็นแผนนะถ้าเรากดตีปกติค้างเมื่อกี้เขาจะโดน knockback ใช่ไหมเราจะไม่โดนลูกไฟไคโดเราก็คือจะเก็บเขาไม่ได้นะเรามาธงกลางเรียบร้อยเราใส่โล่สามคนได้ธงกลางแบบนี้ก็การันตีชนะแล้วเอ้ยกราฟเข้ามาเราว้าไปเลยไอซ์บอลแล้วก็ ไอเอต่อเอ้ยโอ้โหได้แค่ครึ่งหลอดได้แค่ครึ่งหลอด <laughs> เราเป็นสายโล่อะเราได้ตีได้แค่นี้เออ บักได้ว่ะบักได้ว่ะแต่กราฟเขาต่อยไม่พักเลยกราฟเขาต่อยไม่พักเลยเอ้ยดอนมาเราเข้ามาแข็งเราตีไปอุ้ยเขาเขาดอนได้เออเออ เออ โอเคเราจะบาไปแล้วไม่งั้นเดี๋ยวแพ้เรียบร้อยโดนใครโดนเราเก็บไปนะสำหรับลูจีฟัง โอเคเราน่าจะชนะแล้วล่ะนะมีผู้ชายอยู่ตรงกลางเรากระโดดกัดคอไปโอเคได้ผู้ชายมาด้วยนะเออดีอะ ก็จบไปนะสำหรับเกมที่สามนั่นเอง โอเค เอ็ม วี พี เอ็ม วี พี เป็นของเราซะด้วยนะ แล้วเราก็มีอยู่เกมที่สี่นะครับประมาณหนึ่งแสนเก้าหมื่นไอ้เท่าไหร่นะเมื่อกี้เมื่อกี้ลืมดูเราจะเป็นราคาสองเราคูณสองพลังเขาหนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันนะมีมีบูเลตมีโรเจอร์ด้วยโอ้โหมีตัวนอก meta ด้วยว่ะโรเจอร์นี่ไม่นับอยู่ใน meta แล้วนะ เกมนี้เรายังไงดีเนี่ยเราขอย้ายไปธงกลางนะเพราะว่าอีกฝั่งเขาเป็นโรเจอร์ถ้าโรเจอร์เขาดึงธงกลางได้เขาจะเป็นธงของตัวเองแล้วเขาจะไม่กันสถานะนั่นเองนะเราจะเป็นสายหมัดด้วยแล้วเราตีเขาแรงด้วยนะเออเรารอเขาดึงธงเราล็อกเป้าแล้วเรา ไอซ์บอลไปแล้วก็ไอเอต่อตื้มเรียบร้อย <laughs> บอกแล้วแรงอยู่แล้ว ทีนี้เราเป็นสายบัตรนะเราต่อยปล่อยนกปล่อยปลาเอ้ยบูลลิเหรอเราต่อยไปต่อยไปต่อยไปเอ้ เราปล่อยนกไปปลาโอ้ไม่ทนว่ะเขาไอเอเราเราต่อไปต่อไปเวลาเราเป็นสายหมัดเราพยายามตีปกติเยอะนะเรียบร้อยไอ้คุซันมานะ เพราะว่าถ้าเรามัวแต่ไปปล่อยนกเนี่ยเราจะทำ damage ได้ไม่เท่าที่ควรนะเออเพราะเราเป็นสายหมัดแล้วก็พยายามที่ damage มานะแต่ถ้าเราเป็นสายโล่เราก็กดตีค้างไปเลยนะถือว่าทำหน้าที่การตรงแต่เราเป็นสายหมัดเราพยายามกด เออเรียกว่ากดตีปกตินะพยายามอย่าไปกดค้างเออเรามาตรงนี้เราไอติดทางไปเลยเว้ยแต่ เรายังโดนโซโลเอาให้โซโลมาได้ไงเนี่ยเอ้ยคืออะไรก่อน เราเราเป้าใครโดนเราไอ้บอลไปเอ้ยครอสว่ะเรา ปล่อยนกไปปลาไปโอเคโดนใครโดนแล้วปล่อยนกไปปลาอ้าวโดนเขาดอทเอออุ้ยโดนสั่นเลยโดนสั่นเลยโอ้ยโดนติดสั่น เฮ้ยเฮ้ยโอเคเพื่อนเราไอเอช่วยเราได้อยู่นะโอ้เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเอออย่างนัวเลยเออเราโซโลเราเราเป้าโซโลแล้วเราไอซ์บอลไปมันไม่ทันว่ะมันจะโดนมั้ย โอ้โหเหลือ อาคาสองตัวผู้ซันสองตัวโอ้เก็บเก็บเรียบเลยนะโอ้ เหมือนจะมีซาโบ มันจะมีคนไปทงบ้านเราเราก็ปล่อยให้เพื่อนเราไปนะแล้วไม่มีใครมาทงกลาง อยู่อีฝั่งไปทงบ้านเราสองคน ไปแล้วสาม เหลือใครเนี่ยเหลือคุซันเหรออืม ไหนเพื่อนเราไอเอ็ดพับไปเลยเฮ้ยโดน ยังไอบอลทันเอ้ยมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วเราไอซ์บอลไปเอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนเราดอนมาก่อนเราต่อยไปปล่อยลงไปปลาโอ้ไม่ทันว่ะเราทำลายกำแพงน้ำแข็งไปเลยนะ โอเค โอ้แต่เหมือนเขาจะคิดผิดนะที่มาบุกธงเราที่มีทั้งอาคาสองแล้วก็มีคุซันอีกหนึ่งเราปล่อยลงไปปลาไปน่าจะขัด skill ได้อยู่นะ เราเป็นสายโล่เราก็ ตีปกติค้างไปเลยนะยังไงเราก็ ไม่ได้เน้นออริ damage อยู่แล้วอะไรบทข่าวเหรอเฮ้ยดอทมาเราไอ้บอลสวนไปเลยเรียบ แรงจ้าแต่ว่าเลือดเขาเหลือแค่นั้นนะ skill เราเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะแต่ถ้าให้ฝั่งเป็นสายวิ่งเราจะตีแรงขึ้นเอ้ยโซโลมาว่ะเรา ไงเพื่อนเราไอเอแข็งไปเลยอุ้ยตีไม่ค่อยเข้าว่ะเราตีไปก่อนตีไปตีไปตีไปโอเคอุ้ยโรเจอร์เข้ามา เอ้ยยังไงดีโรเจอร์เราดอทมาก่อน เราจะไอ้บอกโอ้โหล้ม ล้มเฉยเลยเราไม่เป็นไร เรารอดู bullet นี่เราดู bullet เราไอ้บอลไปโอเคเขาติดแข็งแล้วแล้วเราเราโดนอาคาทีมเราต่อยยับเลย โอเคเกมนี้ก็ เออ ไม่เห็นแววแพ้เลยนะสำหรับทีมเราเนี่ยมีอาคาสองตัวแล้วก็มีคุซันสองตัว เรียบร้อยก็จบไปนะ ถ้าทีม ทีมเราได้ตรงกลางปุ๊บก็คือจบเลย ได้ เอ็ม วี พี เป็นได้ เอ็ม วี พี เป็นของเราซะด้วยนะ แล้วเราก็อยู่เกมสุดท้ายนะครับพลังหนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันนะสำหรับทีมเรามีเอสเนกาแล้วก็เอสอะไรโอเอส นะครับ boost มาหน่อยก็ได้นะยัง boost หนึ่งอยู่เลยนะนายเนี่ยพลังหนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันนะโอ้โห โอ้บิ๊กมัมบิ๊กมัมบิ๊กมัม boost ตันซะด้วยแต่เขามีกราฟสองแล้วก็คุซานอีกหนึ่งนะเกม นี้เราจะไปรอดไหมทีมเราไม่มีสายวิ่งไปด้วยเราก็ เราต้องมาดึงธงสองนะ ถ้าไม่มีสายวิ่งเราก็พยายามดูดูเชิงไปก่อนนะ แต่ฝั่งเขาไม่มีสายวิ่งเหมือนกันแต่เออไอ้คุซันเข้ามาเลยว่ะ เอออุ้ยเออเขาเขาปิดทางเลยว่ะอ๋อเรากราฟเรากราฟเราโดนไปแล้วโดนไปเออเออตีไป เออเออเราดอนมาก่อนเราตีไปปล่อยเราไปปลาโอ้ไม่โดน knockback ว่ะเอ้ยเอออุ้ยโดนกราฟ <laughs> โดนกราฟเลเซอร์เนี่ยเราเราดอนมาก่อนโอเค เลือดเราไม่มีเลือดเราไม่มีเราเติมเกียรติธงก่อน อืม เนี่ยดิเอ้ยเหมือนในแบบโอ้โหมีเลือดเกิดพอดีโอ้ <laughs> โชคเข้าข้างแล้วอันนี้น้ำแข็งทีมใครเนี่ยน้ำแข็งทีมเราไหมโอเคน้ำแข็งทีมเรานะ เราเราเล็งเราเล็ง จังหวะนี้เราเราไอซ์บอลไปเนี่ยโดนกราฟแล้วเราไอเอต่อผมไม่โดนกราฟว่ะเออเราต่อยเตะ ปาน้ำแข็งไปเรียบร้อยแล้วเป็นสายมาเราแรงอยู่แล้วนะอุ้ยเราดอนมาแล้ววิมัมเข้ามาโอ้ โดนเน้นๆเออ <laughs> วิมัม skill มันทะลุกำแพงนะ เออแล้วมันเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดด้วยเอาวิมัมติดแข็งแบบนี้เราเป็นสายวิ่งเลือดเราไอซ์บอลไปเรียบร้อยเราแรงอยู่นะ skill เราแรงสำหรับสายวิ่งอยู่แล้วอุ้ยโรเจอร์เขาดอนมาเอาดอนมาเราต่อยไปต่อยไปเตะไปเรียบร้อยเป็นสายหมัดเราแรงอยู่แล้วนะ <laughs> โอ้แล้วเขาติด boost ว่ะเอ้ยเอ้ยมาตัวเหรอเราไอเอ็ดไปอุ้ยเขาดอสเราเข้าน้ำแข็งมาก่อน <laughs> ปล่อยเพื่อนเรา โอเคเพื่อนเราน่าจะเก็บไปได้เรารอดูกราฟ โอเคกราฟบูโฮมาเราดอสไปเราไอซ์บอลสวนไปโอเคเขาติดแข็งแล้วเราต่อยไปต่อยไปเอ้ย โอเค โอเคครับเขาโดนน้ำแข็งกัดเราตายนะ <laughs> เออเราดอสมาอุ้ยดอสไปได้แล้วเราต่อยไปอุ้ยเขาดอส อย่าละอุ้ย เออแต่ไม่เป็นไรเราบูทใกล้ติดแล้วน่าจะได้เลือดอยู่นะเราต่อยไปต่อยไปโอเคบูทเราติดแล้ว อืมเอ้ยอุ้ยโดนอะไรเนี่ยโดนโดนไอเอ็ดเหรอ เออเหลือตัวอะไรเหลือตัวอะไรเหลือผู้สันเหรอเออดอนมาแล้ว ไอซ์บอลโอ้ตีน้ำแข็งตีแพ้น้ำแข็งแล้วปล่อยนกไปปลาไปเราเป็นสายโลเราก็ตีเราตีค้างเลยนะแล้วปล่อยนกไปปลาอุ้ยโดนว่ะโดนคาคูอ่ะเอาคาคูตีแข็งแบบนี้เราตีต่อยเตะไปปล่อยน้ำแข็งเรียบร้อยเหลือผู้ซันอีกตัวหนึ่งอุ๊ยโดนว่ะโดนว่ะโดนไอเอ็ดว่ะอย่าเราอื่นนะ เราปล่อยนกไปปลาอุ้ยเขาดอสแล้ว แล้วไอซ์บอลไปเอาดึงอะไรสักหน่อยแล้วเราปล่อยนกไปปลาโอเคได้เราแปลกละ เออเออเราปล่อยนกไปปลาต่อ <laughs> แล้วเราก็กำแพงไอเอ็ดไปแล้วปล่อยนกไปปลา <laughs> เวลาเป็นสายเราก็ปล่อยนกไปปลาไปเออ อืม กุศลเอ้ยกาวเข้ามาเหรอเอากาวเขาดอนแล้วเราดอนมาเรา แตะนิดนึงเราไอซ์บอลไปโอเคก็ติดแข็งแล้วเราแตะไปตาไอเรียบร้อยเรากุศลทีมเราเก็บไปนะเมื่อกี้ ลิ้นพันเลยตัวเจออะไรก็ไม่รู้นะ เรามาช่วยเพื่อนเราตรงนี้ดีกว่านะอุตส่าห์เพื่อนเราอุตส่าห์ดึงธงได้เราก็มาช่วยเพื่อนสักหน่อยเพราะว่าเราปล่อยนกปล่อยปลา <laughs> นี่แหละ เออเรียบร้อยก็เกมนี้ก็ชนะไปนะ มาชนะสามต่อสองอ่ะเออถ้าเราไม่มาตรงนี้เราอาจจะแพ้นะ โอเค ก็เรียบร้อยนะสำหรับคลิปในวันนี้ ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง FreeZing Channel ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกัน